เพชรก็คือเพชร กรวดก็คือกรวด สวัสดี ฉันชื่อพัท เคยไหม พยายามปรับเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งให้เป็นอย่างที่เราหวัง เคยทุ่มแรงทุ่มใจจนสุดท้ายมารู้ที่หลังว่า ต่อให้เราทำดีแค่ไหน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนได้คือตัวเรา แต่ถ้าเขาเป็นกรวด ต่อให้คุณพยายามขัดถูหรือทำดีใส่แค่ไหน มันก็แค่กรวด มันไม่มีทางเป็นเพชร หลายครั้งที่เราเสียเวลาเสียพลังงานพยายามเปลี่ยนใคร หวังว่าถ้าเราดีพอ ใจดีพอ อดทนพอ เขาจะกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ ดี เอ็น เอ ของคนบางคนถูกตั้งโปรแกรมไว้แค่นั้น นิสัย รากความคิด พื้นฐานจิตใจ ไม่มีทางเปลี่ยนได้ด้วยน้ำใจหรือความพยายามของใครทั้งนั้น สิ่งที่คุณทำได้มีแค่ หนึ่ง เลือกอยู่กับความจริง หรือ สอง เดินออกมาเพื่อรักษาคุณค่าของตัวเอง อย่าหลงคิดว่าความรักหรือความดีจะเปลี่ยนใครได้ทุกคน เพราะโลกนี้ไม่มีใครเปลี่ยนธาตุแท้ใครได้ ขนาดทองยังต้องใช้ไฟหลอม เพชรต้องผ่านแรงกดดันมหาศาลถึงกลายเป็นเพชรได้ แต่ถ้าเป็นกรวดต่อให้เจอไฟหรือแรงกดดันแค่ไหน มันก็กลายเป็นเพชรไม่ได้อยู่ดี ยอมรับความจริง หยุดทุ่มเทให้คนที่ไม่เคยคิดตั้งใจจะเปลี่ยน เก็บแรงไว้ให้คนที่เห็นค่า และจำไว้ เพชรก็คือเพชร กรวดก็คือกรวด ไม่มีใครเปลี่ยนธาตุแท้ของใครได้